เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชัชชาติแจงภาพหลุด เพื่อนจัดงานวันเกิด ถ้าไม่เหมาะสมต้องขอโทษ เป็นบทเรียนที่ต้องระวังตัวมากขึ้น เพราะเป็นคนสาธารณะ ปะต่อความสัมพันธ์ ชี้ไม่เกี่ยวกับตำแหน่งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร กรณีภาพตนกับผู้หญิงรายหนึ่ง โดยกล่าวว่า ตามจริงก็ไม่ได้อยากพูด เพราะไม่ได้เกี่ยวกับตำแหน่งผู้ว่ายืนยันว่าเป็นรูปของตนเองจริง เพราะกลัวว่าพี่ชายฝาแฝดจะเดือด
ร้อน
รูปดังกล่าว ถ่ายเมื่อเดือนที่แล้ว ในงานวันเกิดของตน จัดงานในพื้นที่ส่วนตัว มีเพื่อนๆมาร่วมงานจำนวนหนึ่ง ซึ่งเหตุการณ์จริงจะไม่เหมือนในรูป จริงๆคล้ายกับประเพณีตะวันตกที่มีการหอมแก้มกัน ก็ธรรมดา เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่ปาร์ตี้กัน แต่บังเอิญไปเกี่ยวข้องกับคนอื่นที่ไม่ได้เป็นบุคคลสาธารณะ ถ้าประเด็นนี้เกิดความไม่เหมาะสมก็ต้องขอโทษด้วย คงเป็นบทเรียนที่ต้องระมัดระวังตัวมากขึ้น เพราะเป็นคนสาธารณะ ไม่คิดว่าจะมีการเผยแพร่รูป และตนคิดว่าไม่เกี่ยวข้องกับงานผู้ว่า อย่างไรก็ตามมีคนอื่นที่เกี่ยวข้อง การเผยแพร่รูปนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ตนไม่มีปัญหาเพราะเป็นคนสาธารณะ เมื่อถามว่าเป็นแฟน หรือเพื่อนกัน ผู้ว่าชัชชาติ กล่าวว่า อันนี้อย่าพูดเลย เป็นเรื่องคนอื่น และไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ส่วนในหัวใจตอนนี้ของผม มีแสนดีเพียงคนเดียว
เท่านั้น